เพิ่มการนั่งสมาธิเข้าไป นั่งแต่ละทีก็รู้ว่านั่งทำไม ไม่ใช่นั่งเพื่อความสงบ แต่นั่งเพื่อละความผูกติดในอารมณ์ ชัดเจน ถ้าบอกว่านั่งเพื่อละความผูกติดในอารมณ์ก็รู้เลยว่าเวลานึกเวลาคิดมันก็เพลิน มันมีความเพลินในอารมณ์หรือว่าผูกติดในอารมณ์ก็เลยมานั่ง เลยอยู่กับลมหายใจเด็กก็ฉลาดเข้าใจ เพราะว่า กระทำภายใต้ความเข้าใจ <coughs> ทุกขณะที่เขาทำมันก็ชำนาญในการทิ้งในการปล่อย ทำน้อยๆแต่ได้ประโยชน์มากเพราะทำภายใต้ความรู้ถูก เพิ่มสุดเข้าไป สาธยาย เพิ่มหนึ่งเอาเดียวก็พอแล้ว สาธยาย ธรรมะ ที่เป็นเรื่องของสัจธรรม สาธยายแปลรู้ว่าเจ้าของมีอะไร รู้ว่าเจ้าของมีขันธ์ห้า รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรายังไง <coughs> สาธยาย เป็นคำสอน <coughs> ของพระบรมศาสดาตามความเป็นจริง ว่าชีวิตสัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรมกรรมคือเจตนาความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกนึกคิดก็มาจากสิ่งจำนี่แหละ สิ่งที่เราจำ สั่งสมตกผลึก เราจำมาพูดคุยกันใช่ไหมในทุกขณะมาเล่าอะไรให้เราฟัง มันรู้สึกยังไงหนง รู้สึกยังไง เอาทุกวันนี้ถ้าเกิดมีคนมาเล่าว่าหลวงพ่อองค์โน้นดีจังเลยหลวงพ่อองค์นี้ดีจังเลย เหาะได้เทศดีอะไรอย่างงนอย่างนี้ บรรลุเอง <laughs> คนหญิงคองจะเชื่อไหม จะรู้สึกโอ้โห หรือเปล่า อาจารย์หมดความโอ้โหนานแล้ว ได้ยินก็ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้ขัดไม่ได้อะไร แต่ว่าถ้าบอกบรรลุเองเนี่ย <laughs> ถ้าบอกบรรลุเองมันไม่มันไม่ใช่ฐานะที่พึงจะเป็นไปได้ณยุคปัจจุบันนี้ณณตอนนี้มันไม่อาจจะเป็นไปได้คำว่าบรรลุเอง <coughs> ถ้าบรรลุเองที่เป็นของเขาคือก็คือบรรลุสิ่งที่เขาเข้าใจว่าดังนั้นแหละ แต่ว่าสัจจะจริงๆมันคงไม่ใช่หรอก เพราะฉะนั้น เราจะขวนขวายที่จะไป ไปดูไหม หรือว่าเราจะจบ ถ้าเราจะ ถ้าเราจบก็คือเรามั่นคงตรงที่ต่อคำพระศาสดาเราก็จบมันก็จบอยู่แค่นั้นแหละ ก็ไม่มีอะไรเสียงก็สักแต่ว่าเป็นเสียงผ่านเข้ามาแล้วก็ดับไป ผ่านเข้ามาแล้วก็ดับไป ใช่ไหม วิถีมันชัด เพราะมันสรุปไปแล้วมันเห็นสัจจะตามความเป็นจริงแล้วมันก็เลยไม่เอา ไม่เอาสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น แล้วมันก็ คือมันหมดศรัทธา คำว่าหมดศรัทธาคือความเกลียดไหม คุณหญิงคองหมดศรัทธาคือการเกลียดไหม ไม่ใช่เกลียดคนเกลียดคือคนมีกิเลส <laughs> หมดศรัทธาหมายถึงว่าไม่เอาไม่เอาตามแนวทางนั้นแต่ไม่ใช่เกลียด ถ้าเรามีธรรมะของพระศาสดา ถ้าเราเข้าใจธรรมของพระศาสดาตามจริงแล้ว มันจะไม่เอาสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากสัจธรรมที่เราเข้าใจ ที่เราเห็นแจ้งจะบอกเข้าใจอย่างเดียวก็ไม่ใช่ มันหมายถึงการที่เห็นเห็นจริงๆอ่ะเห็นจริงแล้วก็เข้าใจ ตามนั้นแล้วมันเกิดการสลัดทิ้ง มันก็เลยไม่เห็นหนทางอื่นที่จะเป็นไปได้ แต่ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเขาไปเห็นอย่างนั้นเขาก็เข้าใจอย่างนั้นของเขาไป เป็นธรรมดา แต่เรื่องเราจะไปวิ่งเล่นตามอีกมันเป็นไปไม่ได้ หมดศรัทธา <laughs> หมดศรัทธาในวิถีอื่นแต่ไม่ใช่เกลียดมันไม่อาจเกลียดได้เพราะเรารู้ว่าเกลียดเป็นภพ แต่เป็นทุกขติภพด้วยแล้วเราปล่อยแล้วอย่างเงี้ยเราปล่อยมันได้แล้วมันเกลียดมันก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้หรอกมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้เลย แล้วเราจะไม่หน่วงสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แค่ สวด อริยมรรคมีองค์แปดเมื่อคืนก็มันก็แจ้งอยู่ในขณะของมัน คำว่าสัมมาสังกัปปะมันก็อยู่ภายใต้สัมมาทิฏฐิ คำว่าสัมมาสังกัปปะเนคขมาสังกัปโป นี่ เนคขมาสังกัปโปการออกจากกาม การออกจากกามนี่โอ้อะไรเป็นกาม สิ่งที่เป็นอกุศล ที่ทำให้ความรู้สึกเรามันร้ายกาจมันก็เป็นกามทั้งนั้นแหละความโลภใช่ไหม ความโลภก็เป็นกาม ถ้าเกิดสมัยก่อนเคยถามเป็นเป็นเณรน่ะบวชมาใหม่ๆพรรษาสองพรรษา ไม่ถามครูบา ตอนนั้นน่าจะเป็นครูบาสมคิดแหละ ตอนนั้นแกบวชได้สี่พรรษาเดี๋ยวนี้แกก็ยังอยู่อยู่ เป็นคนราชบุรี <coughs> ไปถามเรื่อง อริยมรรคมีองค์แปดแกบอกว่ามรรคแปดมันเป็นเรื่องของพระ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของโยม ถูกไหมคุณหญิงของก็เนคขมาสังกัปปูไง <laughs> บอกเนคขมาสังกัปปูเป็นเรื่องของพระไม่ใช่เรื่องของโยมเป็นเรื่องของนักบวชว่างั้นนะ คือเขาไปตีความหมายว่า ถ้าเนคขมะมันต้องออกจากบ้านจากเรือนเลยใช่ไหม เอ๊ะอยู่บ้านมันไม่มีกามบ่คนไม่ทุกข์เพราะกามบ่ คนทุกข์เพราะกามไหม คนยิงของว่ามันทุกข์เพราะกามไหม มาขอพระป่าอาจารย์อาจารย์ไม่ช่วยนี่น้อยใจไหม บางคนไม่ใช่แค่น้อยนะโกรธเลยนะ โกรธก็ฟัดกระเฟียดเลยก็มี เพราะว่าไม่ได้ดังใจกามไหม ก็มันมีโทษอยู่แล้วทำไมเราจะไปเก็บมันไว้ล่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องละไม่ละเราจะเป็นยังไง ไม่ละก็บาปไปนั่นเองก็เป็นบาปเราไม่ละเราก็เป็นบาป ใครทำใครทำคนพูดอยู่นี่ได้ทำไหมคนหญิงก็ บางคนมาปั๊บโอ้ยกูบอกไปดอกวัดโคกเจริญไปยังในอาจารย์ดาตะกู <laughs> ตกลงอาจารย์ด่าหรืออาจารย์เล่าให้ฟัง <laughs> คนโกรธคือคนยึดไหม เออเจ้าของยึดเองเจ้าของเป็นทุกข์เองมีอัตตาตัวตนบุคคลเราเขาชัดเจน มันเป็นปฏิกิริยาเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมที่มันเกิดอยู่ตัวเองเป็นคนรักษาบาปไว้เอง ตัวเองไม่ทิ้งบาปเอง เนคขมาสังกัปโปจำเป็นกับญาติโยมอยู่บ้านไหม จำเป็นไหม มันจำเป็นกับทุกระดับเลย โยมอยู่บ้านก็ต้องเนคขมาสังกัปโป พระอยู่วัดก็ต้องเนคขมะสังกัปโป ไม่อย่างนั้นก็เดือดร้อนใจเป็นกรรมที่เป็นอกุศลด้วยนะ แต่ว่าโยมอยู่บ้านก็เอาแค่ครึ่งหนึ่งก็คือละกรรมที่เป็นอกุศล พระโสดาบันละกรรมที่เป็นอกุศล คือกรรมที่ทำให้เป็นเปรตเดรัจฉานสัตว์นรก มันไม่มีเหตุผลอื่นนะ ไม่ได้มีเหตุผลอื่นว่ากูไม่ใช่พระ กูจะด่าใครก็ได้อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เลย นรกมันไม่ได้มันไม่ได้หลีกเลี่ยงให้เรานรกมันไม่ได้หยุดให้เราว่ามึงเป็นโยมกูไม่พามึงลงนรกหรอกไม่เป็น เพราะกิริยานั้นมันเป็นเรื่องของคนบาป <coughs> มันไม่ใช่เรื่องของคนบุญ คนบุญคือคนรู้อย่างนี้ คนรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ไม่เข้าไปซ่องเสพมันทิ้งมันเนี่ยละมันก็เลยเกิดศีลไง เกิดศีลขึ้นมาเป็นสัมมาวาจามันก็ต่อกันไปอย่างนั้นน่ะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบอาชีวะก็เลี้ยงชีวิตชอบ แค่สวดเฉยๆแล้วก็แทงตลอดแล้วแทงตลอดในคำว่าเนคขมสังกัปโปในทุกระดับทุกระดับ ถ้าเกิดเราละได้มากกว่านั้น มันก็ละกามสิ้นไปมันก็เป็นอนาคามีเท่านั้น <laughs> พอละกามเป็นนักบวชคือ คือมันเบื่อแหละมันเห็นโทษของกามมันก็ไม่อยู่ละไม่อยู่มามันก็ออกจากบ้านออกเป็นคนออกจากบ้านจากเรือนมา พอออกจากบ้านจากเรือนมาหน้าที่อื่นมีไหมคนหญิงคอง หน้าที่หาพระป่าให้โยมนี่มีไหม <laughs> จริงๆมันไม่มีเลยนะ งงไหมหนุ่ม คือเราทิ้งมันแล้วอ่ะทิ้งมันแล้วหน้าที่เรามันไม่ได้ จะต้องไปแสวงหาอะไรให้ใครอย่างนั้น เพราะว่า เราเห็นโทษของโลกแหละเราเห็นโทษของโลก แต่ว่า การสงเคราะห์โลก เราก็ต้องอาศัยความเข้าใจอื่นๆก็ต้องมองซ้ายแลขวาว่าเราทำได้ไหม ทำแล้วเดือดร้อนใครไหม ภายใต้ความรู้ว่าก็นี่แค่แค่เรื่องสงเคราะห์โลก ถ้าติดก็คือยังอยู่ในโลก ยังไม่สามารถที่จะพ้นการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นคำติหรือคำชมจึงไม่มีผลต่อคนผู้พ้นจากกาม แต่ถามว่าทำพระป่าได้ไหม ยังทำได้เพราะความเข้าใจอย่างเนี้ยเป็นตัณหาไหม มันพ้นตัณหาส่วนของกามไปแล้วนะ แต่ว่าความดำรงอยู่ใน ตัวยังมีตัวราคาใน สมาธิมันยังมีอยู่ แต่ว่า ส่วนตัณหาความอยากในส่วนของกามเนี่ยมันพ้นไปนะกามสังโยชน์กามราคะมันไม่มันไม่มี <coughs> ในนั้นก็มีแต่ความเข้าใจก็เป็นกรุณา กรุณาก็มันก็เลยหยุดได้ตลอดเวลาเมื่อรู้โทษที่มันจะพึงเกิด ขึ้นมาเป็นต้นว่าการเบียดเบียนอย่างเงี้ย ทำไปแล้วเบียดเบียนโยมเบียดเบียนชาวบ้านเบียดเบียน ไอ้โน่นไอ้นี่มันเกิดโทษเราจะทำไหมล่ะ เราก็ไม่ทำ แต่ถ้าเกิดมีคนเสนอว่าโยมอยากทำนั่นนี่ก็เอออนุเคราะห์ไปไปไปทำตรงนู้นไปไปทำตรงนี้ไป อย่างเงี้ยมันก็พอได้ <coughs> ก็เป็นธรรมดาของมัน ในนี้ ตัวสังโยชน์ทั้งหลายแล้วก็มองเห็น ในนี้เป็น เป็นสัมโพชฌงค์ไหม สัมโพชฌงค์มันก็เจริญอยู่ด้วยดีของมัน อยู่โดยธรรมดาของมัน <coughs> เป็นสัมโพชฌงค์ในขณะนั้นเรายังเหลืออะไรอยู่ แต่ในนี้ก็ตัวชัดเจนเลยก็คือสัมมามรรคสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิความคิดเห็นที่มันถูกต้อง ความไอความ ระลึกสัมมาทิฏฐิ ตัวกรอบความคิด ความเห็นถูก ความเห็นถูกมันทำงานอยู่ แต่ว่าใหม่ๆมันก็ไม่แจ้งหรอก มันก็ตีกรอบอยู่แคบๆอยู่ภายใต้เรื่องของสักกายทิฏฐินั่นแหละ ตัว อะไรนะ ตัว สัทธานุสาลี สัทธานุสาลีจริงๆ เขาละ ตัวสักกายทิฏฐิได้แค่ข้อเดียวเองนะ ตัวอื่นเขายังไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวสังโยชน์ข้อที่สองที่สาม มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรื่อง เรื่องขันธ์ห้านี่ เขาจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้แหละ ใช้คำว่าหมกมุ่นก็ได้ ใช้คำว่ามีศรัทธาที่จะเพ่งเพ่งรู้อยู่ ซึ่งทุกข์ซึ่งทุกข์ในขันธ์ห้าหมายถึงว่าการเกิดดับการแตกสลายของขันธ์ห้า เขาจะเพ่งเพียรอยู่ในสิ่งนี้อยู่เนือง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  ถ้าเกิดการเพ่ง การเพ่งใน ขันธ์ห้ามันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นอยู่โดยธรรมดาของมันอันนี้ถูกเรียกว่าธรรมานุสารีแล้วนะ คือการเพ่งพิสูจน์เนี่ย ความเชื่อเชื่อว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรามันเกิดเนี่ยอันนี้คือสัทธานุสารี สัทธานุสารีพอเกิดการเพ่งเข้าไปเพ่งเข้าไปแบบ กำหนดรู้แบบมั่นคงอ่ะ เพ่งดูความ ความเกิดความดับของมันความไม่เที่ยงของมัน ให้มันแนบแน่นเข้าไปซึ่งกิริยานี้มันเป็นกิริยา กิริยาโดยธรรมดา ของบุคคลผู้ที่ก้าวล่วงปุถุชนภูมิเป็นสัทธานุสารีธรรมานุสารี <coughs> พอมาถึงระดับนี้ก็ถูกเรียกว่าธรรมานุสารี คือเพ่ง บุคเป็นบุคคลผู้ที่มีกิริยาแห่งการกำหนดรู้การเกิดดับของขันธ์ห้า โดยธรรมดาแล้วคนคนนี้ เขาจะรู้รู้อำนาจแก่โลภะโทสะโมหะ ได้ไหม ผู้หญิงฟังว่า มันมันมันรู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าศีลเขา คือสติเขามีแล้วไง แต่ถามว่าเขามีไหมเขามีความโลภไหม มันมีอยู่ความโลภเขายังมีความโกรธเขายังมี ความหลงเขายังมีแต่สติเขามีเขาก็เลยเพียรเพ่งรู้ดูอยู่ <coughs> ซึ่งปุถุชนจะไม่มีเลยกิริยาเนี้ยนะ กิริยานี้แหละคือกิริยาที่กำลังเกิดตัวสัมมาญาณ กิริยาที่เป็นธรรมญาณถ้าบอกธรรมญาณก็คือกิริยาที่กำลังเห็นปฏิจจสมุปปนธรรมแหละ ตัวปฏิจจสมุปปนธรรมนี่ เอาย่อๆเลย คุณหญิงคองรู้ไหมว่า ชรากับเกิดเนี่ยอันไหนมาก่อนกัน มันมีมันอยู่ดีๆมันชรามาก่อนได้ไหม คือชราแล้วค่อยเกิดอย่างนี้มีไหม <laughs> มันก็ต้องมีเกิดก่อนเนาะอ่ามันมีเกิดก่อนมันถึงจะชรา ใช่ไหม เรารู้ว่ามันมันเกิดก่อนมันถึงจะชรา ถ้าเกิดเนี่ยชราแน่นอนถ้าเกิดแล้วไม่ชราเนี่ยมีไหม ไม่มี ชรานี่คืออะไรเสื่อมไหม เสื่อมพอเสื่อมมากๆเข้าก็ถูกเรียกว่าพยาธิ ชราเป็นเป็นโรคไหม เป็นชรามากๆเข้าก็เสื่อมมากๆเข้า ตายไหม ตายความตายเกิด เกิดหลังชราใช่ไหมความเสื่อม อย่างเราอายุยังไม่มากหรอกแต่ว่าเราใช้เสียงมาก ใช้เสียงมากใช้ตามากแล้วมันเสื่อม ถูกเรียกว่าชราได้ไหม แต่เขาไม่ใช้กันนะเนาะภาษา ผู้หญิงเขาโอ๊ยตาชรา <laughs> กล่องเสียงชลาจริงๆมันใช้ได้นะ กล่องเสียงชลา <coughs> เท้าชลาใช่ไหม มันเกิดโรคภัยเบียดเบียนขึ้นมาเพราะการใช้มันมากมันเลยเสื่อม <coughs> ซึ่งความชราก็คือความเสื่อมนั่นแหละพอเสื่อมมากๆเข้าก็ทุกขังมรณะตาย ตัวมรณะก็คือตัวทุกขังนั่นแหละแตกสลาย การแตกสลายภาวะของไตรลักษณ์มันก็เกิดขึ้นอยู่กับสิ่ง ที่มันเป็น สิ่งเกิดทั้งหมดเลยสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ชราสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็มรณะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ อนิจจังสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ทุกขังสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็อนิจจังความไม่เที่ยงสิ่งใดเกิดก็ทุกขังคือแตกสลาย มันก็เนี่ยเท่านี้คือปฏิจจสมุปปนธรรม งงไหมหนุ่ม แค่เท่านี้คือปฏิจจสมุปปนธรรมเรารู้ <coughs> แล้วถ้าเกิดเราเห็นอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไหมว่า ถ้าเรายอมรับไม่ได้เราก็เป็นทุกข์ คือความรู้สึกเป็นทุกข์อ่ะ อ่าความรู้สึกเป็นทุกข์ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนคือโศกะใช่ไหมโศกะปริเทวะชรามรณะ ชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นครบถ้วนเพราะอะไร เพราะไม่รู้ ความยอมรับไม่ได้ไม่ได้คืออะไรความยอมรับไม่ได้ก็มาจากความไม่รู้ อ่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไม่ปล่อยเราก็จะได้เกิดมันก็จะได้เกิดอีก มันก็จะเกิดอีกเกิดอีกเราก็ไม่ยอมปล่อย ก็เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย <coughs> แต่พอเราเห็นอย่างนี้เราจะเห็นการวาง เรายอมรับอนิจจังทุกขังอนัตตาได้มันก็เกิดการวาง มันก็เออมันก็เห็นการปล่อย เห็นการปล่อยมันก็เป็นอตีตังสยานย้อนกลับคืนได้ย้อนกลับคืนได้ว่าเออเพราะอาศัยความไม่รู้เป็นปัจจัยจึงเกิดการยึดมั่น คืออุปาทานโอ้อุปาทานเป็นเครื่องนำไปสู่ภพ เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม ตอนนี้ก็เป็นธรรมญาณแล้ว เป็นธรรมญาณเกิดขึ้น จำเป็นต้องจำไหม จริงๆมันก็ต้องมีจำบ้างอะนะแต่ว่า ถ้าเกิดเราเห็นสิ่งที่มันมีอยู่มันก็เลยไม่ต้องไปท่องอะไร เพราะว่ามันมีอยู่แล้วไงนี่เกิดเนี่ยนั่งตรงมงอยู่นี่เกิด นี่ชราเสื่อมมีอยู่แล้วเกิดก็เลยเสื่อม เสื่อมไปเสื่อมมากูตายได้ <laughs> พอบอกกูตายกลัวยึด ยึดยึดเพราะอะไร ยังไม่อาจสามารถยอมรับได้ เท่านี้เราก็เห็นธรรมะแล้ววิจัยธรรมะ วิจัยธรรมะที่มีอยู่ในความสัจจะตามความเป็นจริงนี่แหละ นะ นิถีของพระจริงๆแล้วก็เลยเออท่านไหนท่านท่านสละมาแล้วท่านไม่อะไรกับโลก ใครไปว่าท่านนี่บาปนะ งงไหมหนง บวชมาไม่ยอมช่วยอะไรใครเลย อะไรเลยไม่สงเคราะห์โลกเลย คนไปด่านี่บาปไหม คุณหญิงคงว่าบาปไหม ไม่เหมือนอาจารย์เต้ยเลย อาจารย์เต้ยก็หูดังปึ่งขึ้นมา เออไอ้นี่มันพวกกูเว้ยอาจารย์เต้ย เออชิบหายเลย เราอย่าไป ดิ้นรนกับเรื่องอะไรพวกนี้เลยมันก็แค่เรื่อง โลกโลกติดกรรมทั้งนั้นแหละ งงไหม มันก็ติดกรรมมันจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็เท่านั้นเอง แสดงว่าคนนี้ยังเกิดอีกไหม อาจารย์เต้ยได้ยินว่าไม่เหมือนอาจารย์เต้ยเลยหูดังปึ่งเนี่ยเกิดไหมเอ้า เออเราจะเป็นอรหันต์ได้ไหมเนี่ยเป็นไม่ได้หรอกหูดังใหญ่กว่านั้นใช่ไหม คนเข้าใจเท่านั้นแหละมันถึงจะหลุดพ้น เข้าใจเหตุแห่งการเกิด ถ้าเรามองไม่ทะลุซึ่งจะสัจธรรมมันก็ไม่อาจที่จะทำให้หูดังของเรามันแวบลงได้ เนาะคนหญิงของ ทำไงหูดังเรามันจะแวบลงได้มันต้องมีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นบางองค์ท่านบวชมาแล้วท่านอยู่วัดท่านไม่พัฒนาท่านไม่สร้างท่านไม่อะไรอยู่บิณฑบาตชั้นป้ายท่านมีองค์ธรรม เป็นเครื่องอยู่มีอริยมรรคเป็นเครื่องอยู่อาศัย ปล่อยเสียแล้วซึ่งโลก ก็ ใครไปตำหนิติเตียนก็บาปใหญ่แล้วเนาะ บาปใหญ่แต่ว่าบางองค์ท่านก็สงเคราะห์ทีนี้ สงเคราะห์นี่สงเคราะห์มีอัตตาไหมมันก็ต้อง เป็นเรื่องของท่านอีกเนาะสงเคราะห์แล้วมีอัตตาตัวตนไหมถือยึดมาเป็นคะแนนไหม ถ้าเกิดเรายังถือเป็นคะแนนเนี่ยยังอันตรายทั้งนั้นนะ มันยังสามารถหวั่นไหวได้แล้วก็หวั่นไหวได้ง่ายมากเลยนะคนที่ทำความดีแล้วยึดถือเป็นคะแนนเนี่ย มันจะนับหนึ่งนับสองเนาะคุณหมอคินเนาะอาจารย์ชมด้วยค่ะ มันจะนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่เอาไปเอามาก็เกลียดอาจารย์ก็ได้ทีนี้ถ้าวันไหนอาจารย์ติมา เกลียดคนที่ไม่ชมก็ได้เกลียดโน่นเกลียดนี่เอาไปเอามาก็อัตตาตัวตนมันมันไม่ยอมถูกทิ้งไง พระศาสดาท่านก็เลยว่า ละความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ถึงจะเป็นทางแห่งพระนิพพาน ถ้าเรายังไม่ยอม ที่จะฝึกตัวเองในส่วนเนี้ยก็คือคนที่ไม่ไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ใครที่เริ่มที่จะมองดูอะไรเหล่านี้ก็นั่นแหละเป็นนักปฏิบัติ พอเข้าใจบ่ คุณหญิงของ สติสัมโพชฌงค์มันก็เกิดเท่านั้นแหละ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ อะไรอุเบกขาสัมโพชฌงค์ อ่ามัน ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์สัมโพชฌงค์มันก็เกิดเพราะเหตุแห่งความเข้าใจถูก มันอยู่ในลมหายใจเดียวนี่แหละรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกภายใต้ความเข้าใจ อาจารย์ก็นึกๆว่าทำไงเนาะเราจะมีกำลัง มีกำลังที่จะเข้าไปแทรกแซง การเรียนการสอนถ้าเกิดทำได้นะจะดีมากเลย เพราะว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเด้คำว่ากรรมในที่นี้หมายถึงความคิดเขานั่นแหละ ถ้าเขามีองค์ความรู้ถูกองค์ความรู้ถูกมันจะเป็นตัวยับยั้ง เป็นตัวยับยั้งทำให้เขาไม่กล้าทำบาปมากมาย <coughs> เอาไปเอามา บางคนก็ทะลุเลยทะลุไปสู่ความดีงามอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ยังมีแนวทางแห่งความรู้ถูกที่จะนำพาเขาให้หลุดพ้น